เป็นเรื่องแล้วครับพี่น้อง โลกการเงินกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และครั้งนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็น action จริงจากประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ประกาศตัวเป็นวาฬบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในโลก และเปิดประตูให้เงินทุนที่ประเมินกันว่าอาจสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์ ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือระเบิดลูกใหญ่ที่อาจสร้างมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในชั่วข้ามคืน เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนเป็นพนักงานใหม่ของ Crypto Dog ขอทำหน้าที่แทนพี่เข้มวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และเนื้อหาวันนี้จะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลตามฉบับของพี่เข้มเลย พี่ๆไม่ต้องกังวลว่าเนื้อหาจะไม่ดี พี่เข้มเรียบเรียงเองกับมือ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในโลกการเงินตอนนี้ ที่อาจจะเปลี่ยนพอร์ตของพวกเราไปตลอดกาลครับ คือต้องเท้าความแบบนี้ก่อนครับพี่ๆ ย้อนกลับไปไม่นานมานี้เนี่ยโลกคริปโตในอเมริกามันเหมือนกับคนที่เดินอยู่ในทุ่งกับระเบิดเลยครับ คือไม่รู้เลยว่าจะโดนระเบิดลูกไหนเมื่อไหร่ หน่วยงานกำกับดูแลอย่างกลตหรือ เอส อี ซี ภายใต้การนำของคุณแกรี่เกนสเลอร์ในยุคก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้สไตล์ที่เรียกว่า การกำกับดูแลด้วยการฟ้องร้อง หรือ regulation by enforcement คือไม่บอกกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน แต่ถ้าไม่พอใจใครขึ้นมาก็ฟ้องเลย โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่นอนครับ บริษัทคริปโตยักษ์ใหญ่หลายเจ้าโดนฟ้องระนาว นักลงทุนสถาบันที่ถือเงินก้อนมหึมา ก็ไม่กล้าเข้ามาลงทุนเต็มตัว เพราะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะกลายเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายไปซะอย่างนั้น ที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมครับพี่ แม้แต่ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองในสมัยก่อน เขาก็เคยเป็นคนที่ไม่ชอบคริปโตเลยนะ เคยออกมาพูดด้วยซ้ำว่าบิตคอยน์เนี่ยดูเหมือนเป็นการหลอกลวง แล้วก็บอกว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่สร้างขึ้นจากอากาศ คือมองว่ามันเป็นคู่แข่งของเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำไป นี่คือจุดยืนในอดีตครับ แต่แล้วทุกอย่างก็กลับตาลปัตรแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา TRUMP เปลี่ยนจากคนที่เคยวิจารณ์คริปโต กลายเป็นผู้สนับสนุนเบอร์หนึ่ง ในช่วงแคมเปญหาเสียง เขาประกาศกร้าวเลยว่าจะทำให้อเมริกาเป็นมหาอำนาจด้านการขุดบิตคอยน์ถึงกับบอกผู้สนับสนุนว่าอย่าเพิ่งขายบิตคอยน์ของคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนใจธรรมดาครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าภูมิทัศน์ของโลกการเงินกำลังจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และนี่คือที่มาของระเบิดลูกใหญ่ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังครับ ระเบิดลูกนี้ที่ผมเรียกว่า bombshell มูลค่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทรัมป์จะเอาเงินมาแจกนะครับ แต่มันคือการปลดล็อกนโยบาย สาม ด่านสำคัญ ที่จะเปิดทางให้เงินทุนมหาศาลที่ประเมินกันว่าอาจสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งผมจะขอแยกย่อยให้พี่ๆเข้าใจง่ายๆ เป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง การเปิดไฟเขียวจากยอดพีระมิด ทันทีที่ TRUMP กลับเข้ามาทำงานในทำเนียบขาว เขาไม่รอช้าเลยครับ สัปดาห์แรกของการทำงาน เขาเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารหรือ Executive Order เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิตอลของสหรัฐ ที่สำคัญเขาสั่งยกเลิกคำสั่งเก่าๆที่เป็นอุปสรรคในยุคก่อนหน้านี้ทิ้งทั้งหมด เหมือนเป็นการล้างกระดานใหม่หมดจดเลยครับ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรครับพี่ คือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในสนามครับ ประธานกลตคนเก่าอย่างคุณแกรี่เกนสเลอร์ ที่เหมือนเป็นฝันร้ายของวงการคริปโต ก็ต้องลงจากตำแหน่งไป แล้ว TRUMP ก็แต่งตั้งคนใหม่ที่ pro คริปโตเข้ามาแทน พร้อมกับตั้งตำแหน่งใหม่ที่เรียกว่า crypto czar หรือเจ้าพ่อคริปโตประจำทำเนียบขาว ก็คือคุณเดวิดแซกนักลงทุนชื่อดังในซิลิคอนวัลเลย์ครับ ประเด็นคืออะไรครับพี่ ประเด็นคือการกระทำทั้งหมดนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ยุคแห่งการไล่ล่าได้จบลงแล้ว และยุคแห่งการสนับสนุนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ภารกิจของทีมงานชุดใหม่นี้ไม่ใช่การไล่ซ้องครับ แต่คือการสร้างกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนและเป็นธรรม พอมีกฎที่ชัดเจน ความกลัวของนักลงทุนสถาบัน ที่ถือเงินเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านดอลลาร์มันก็หายไปครับ นี่คือประตูบานแรกที่เปิดออก เพื่อต้อนรับเงินทุนก้อนใหญ่ที่เคยยืนมองอยู่ข้างสนามมานานครับ ส่วนที่ สอง รัฐบาลสหรัฐอเมริกากลายเป็น hoarder เบอร์หนึ่งของโลกครับ พี่ๆครับ นี่อาจจะเป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของบิตคอยน์เลยก็ว่าได้ทำเนียบขาวได้ออกเอกสารประกาศจัดตั้งคลังสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการ ให้พี่ๆนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับที่อเมริกามีคลังสำรองทองคำที่ฟอร์ตน็อกแต่นี่คือคลังสำรองบิตคอยน์ครับ โดยบิตคอยน์ที่จะเอามาเก็บในคลังนี้ จะมาจากบิตคอยน์ที่รัฐบาลยึดได้จากคดีอาชญากรรมต่างๆ แต่จุดที่พีคที่สุด จุดที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้อยู่ในเอกสารประกาศของทำเนียบขาวที่ระบุไว้ชัดเจนว่าบิตคอยน์ที่ถูกนำมาฝาก X ในคลังสำรองนี้ จะไม่ถูกขายออกไปครับ โอ้โห พี่น้องครับ นี่มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่ารัฐบาลที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกกำลังปฏิบัติต่อบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์สำรอง เป็นทองคำดิจิตอลอย่างแท้จริง และที่สำคัญกว่านั้น พวกเขากำลังดูดซับอุปทานหรือ supply ของบิตคอยน์ออกจากตลาดไปอย่างถาวร ในทางเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น เมื่อความต้องการหรือ demand เท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณของในตลาดหรือ supply ลดลง อะไรจะเกิดขึ้นกับราคาครับ ถูกต้องครับ ราคามันก็ต้องพุ่งขึ้น นี่คือการสร้าง supply shock ครั้งประวัติศาสตร์โดยรัฐบาลเอง การกระทำนี้มันเป็นการลดความเสี่ยงให้กับบิตคอยน์ในสายตาของธนาคารกลางทั่วโลก กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติทุกแห่งบนโลกใบนี้เลยครับ ส่วนที่ สาม การสร้างซูเปอร์ไฮเวย์ให้เงินอีกหลายล้านล้านดอลลาร์ ถ้า สอง ส่วนแรกคือการสร้างเมืองที่น่าอยู่และปลอดภัยสำหรับคริปโต ส่วนที่ สาม นี้ก็คือการสร้างถนนซูเปอร์ไฮเวย์สิบ เลนพุ่งตรงเข้ามาในเมืองเลยครับ และถนนเส้นนั้นก็คือ อี ที เอฟ ครับ ล่าสุด บริษัทสื่อของ TRUMP อย่าง Truth Social Media and Technology Group ได้ยื่นเอกสารต่อกลตเพื่อขอจัดตั้งกองทุน อี ที เอฟ ตัวใหม่ล่าสุดชื่อว่า Truth Social Crypto Blue Chip อี ที เอฟ ครับ ความน่าสนใจมันไม่ได้อยู่ที่การมี อี ที เอฟ ครับ แต่มันอยู่ที่ไส้ในของ อี ที เอฟ ตัวนี้ พี่ๆตั้งใจฟังดีๆนะครับ กองทุนนี้จะจัดสรรการลงทุนดังนี้ครับ Bitcoin เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Ethereum สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Solana แปดเปอร์เซ็นต์ Cronos ห้าเปอร์เซ็นต์และ Ripple สองเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่การสุ่มเลือกเหรียญนะครับ แต่มันคือแผนที่ที่บอกเราว่าเหรียญไหนบ้างที่ถูกมองว่าเป็น blue chip หรือเป็นหุ้นชั้นดีในสายตาของกลุ่มอำนาจใหม่ที่ pro คริปโต การมี อี ที เอฟ มันสำคัญยังไงครับ มันสำคัญตรงที่มันทำให้คนธรรมดาทั่วไป หรือแม้แต่กองทุนบำเหน็จบำนาญสามารถซื้อคริปโตได้ง่ายเหมือนซื้อหุ้นผ่านแอปในมือถือเลย ไม่ต้องไปเปิดบัญชี Exchange ให้วุ่นวาย ไม่ต้องกังวลเรื่องการเก็บรักษากุญแจส่วนตัว มันคือการเปิดประตูระบายน้ำให้เงินทุนรายย่อยและเงินทุนสถาบันที่ใหญ่กว่านั้นอีกหลายเท่าตัว ไหลทะลักเข้ามาในตลาดได้อย่างสะดวกโยธิน เห็นภาพไหมครับพี่ๆ นโยบายทั้ง สาม ส่วนนี้มันทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ หนึ่ง รัฐบาลเปิดไฟเขียว สร้างความมั่นใจให้เงินก้อนใหญ่ สอง รัฐบาลดูดซับบิตคอยน์ออกจากตลาดทำให้ของมีน้อยลง และ สาม รัฐบาลสร้างช่องทางง่ายๆ ให้เงินก้อนใหม่ไหลเข้ามาซื้อของที่กำลังจะขาดตลาด นี่คือสูตรสำเร็จของการผลักดันราคาที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ และนี่แหละครับที่มาของคำว่า bombshell ที่อาจปลดปล่อยเม็ดเงิน ห้า ล้านล้านดอลลาร์เข้ามาในตลาดได้ในอนาคต เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าคริปโตไม่ใช่ของเล่นของพวกเนิร์ดหรือเป็นสินทรัพย์สำหรับการเก็งกำไรสุดโต่งอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเงินและภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกไปแล้วอย่างสมบูรณ์ เมื่อประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ประกาศตัวเป็นผู้นำและผู้สนับสนุนอย่างเต็มที่ มันได้เปลี่ยนพรุตการของนักลงทุนไปตลอดกาลครับ คำถามสำหรับนักลงทุนในวันนี้ มันจึงไม่ใช่คำถามที่ว่า เราควรมีคริปโตในพอร์ตหรือไม่ อีกต่อไปแล้วครับ แต่คำถามมันได้เปลี่ยนไปว่า เราควรมีคริปโตในพอร์ตเท่าไหร่ เพราะความเสี่ยงในวันนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การถือสินทรัพย์ดิจิทัล แต่อาจอยู่ที่การไม่ถือมันเลยต่างหากครับ ในขณะที่การปรับฐานราคาครั้งประวัติศาสตร์ของสินทรัพย์ประเภทนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น โอกาสมันอยู่ตรงหน้าสำหรับคนที่มองเห็นภาพนี้ก่อนคนอื่นครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา เคนจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ขายไตของคุณถ้าจำเป็น แต่อย่าขายบิตคอยน์สวัสดีครับ